นวัตกรรมบ้านละครสนมวิทย์ บ้านละคร 2C2D โมเดล เป็นรูปแบบการส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน โดยใช้บ้านละคร 2C2D โมเดล เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังคุณธรรม 5 ประการ ของโรงเรียนคุณธรรมสพท และส่งเสริมอัตลักษณ์โรงเรียนวิถีพุทธ ผ่านกระบวนการการบริหารจัดการ โดยใช้วงจรเดมมิ่ง โดยมีกรอบแนวคิดในการเสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังคุณธรรม 5 ประการ ของโรงเรียนคุณธรรมสพท ได้แก่ พอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และอุดมการณ์คุณธรรม และส่งเสริมอัตลักษณ์โรงเรียนวิถีพุทธ คือ มีทักษะกระบวนการตามหลักไตรสิกขา และเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามสมรรถนะ ตามกรอบของรูปแบบการส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน โดยใช้บ้านละคร 2C2D โมเดล และรู้หน้าที่ของตนเอง โดยมีเป้าหมายคือ นักเรียนบ้านละครสนมวิทย์ มีคุณลักษณะ 5 ประการ ของโรงเรียนคุณธรรมสพท และผู้เรียนเกิดการเรียนรู้สมรรถนะตามหลักสูตร เกิดการเรียนรู้โดยใช้ทักษะกระบวนการคิด การปฏิบัติตามหลักไตรสิกขา ของโรงเรียนวิถีพุทธ และรู้หน้าที่ของตนเอง เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุขตามวิถีธรรม นำวิถีสนมวิทย์ และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีคุณลักษณะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ชมรมบ้านละครสนมวิทย์ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้บ้านละคร 2C2D โมเดล ดังนี้ 1. Commit มุ่งมั่น ความตั้งใจแน่วแน่ มุ่งมั่นที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จลุล่วง โดยไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคหรือความยากลำบาก 2. Dream สานฝัน ทำความคิดฝันให้เป็นจริง จากการที่ได้ตั้งความหวังเอาไว้ก่อนการลงมือปฏิบัติ 3. Create สร้างสรรค์ สร้างสิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณค่า โดยสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นอาจมีการอ้างถึงบุคคลผู้สร้างสรรค์ หรือขอบเขตภายในที่ได้สร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่ขึ้นมา 4. Develop พัฒนา คือการกระทำในสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้น แนวคิดรูปแบบกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน โดยใช้บ้านละคร 2C2D โมเดลเป็นฐาน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังคุณธรรม 5 ประการ ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธ ผ่านกระบวนการบริหารจัดการ โดยใช้วงจรเดมมิง 1. ความพอเพียง 2. ความกตัญญู 3. ความซื่อสัตย์สุจริต 4. ความรับผิดชอบ 5. อุดมการณ์คุณธรรม การขับเคลื่อนกิจกรรม ผ่านกระบวนการการบริหารจัดการโดยใช้วงจรเดมมิง ซึ่งประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอน โดยผ่านการขับเคลื่อนของผู้บริหาร ครู และผู้ปกครองหรือชุมชน รวมไปถึงตัวนักเรียนคือ 1. Plan การวางแผน มีการประชุมวางแผนแนวทางการบริหารชมรม จัดกิจกรรมร่วมกับครูที่ปรึกษาชมรม และคณะกรรมการบริหารชมรม เพื่อกำหนดเป้าหมายของชมรมบ้านละครสนมวิทย์ 2. ดู การลงมือปฏิบัติ ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมโดยเน้นให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะ โดยการนำรูปแบบส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน โดยใช้บ้านละคร 2C2D โมเดล และมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ ในการจัดการเรียนรู้ 3. เช็ค การตรวจสอบ คณะกรรมการที่ปรึกษา มีการประชุมติดตามการดำเนินกิจกรรมของชมรม อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง 4. Act ข้อเสนอแนะ คณะกรรมการที่ปรึกษาชมรม และครูที่ปรึกษาชมรมร่วมประชุมหาแนวทาง เพื่อพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมบ้านละคร ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการดำเนินการกิจกรรมนั้น ผู้บริหาร คณะครูที่ปรึกษา รวมไปถึงผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการดำเนินการ และขับเคลื่อนนวัตกรรมสู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อที่จะให้กระบวนการในการขับเคลื่อนนวัตกรรมดังกล่าว ประสบผลสำเร็จตามจุดประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนมากที่สุด โดยผ่านกระบวนการการติดตาม ประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับปรุงและพัฒนากระบวนการ ในการดำเนินกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น